ทางประทางที่2ครับรถธรรมดา208นครสวรรค์ปลายทางกรุงเทพนำขบวนเข้าเทียบครับ ระมัดระวังด้วยนะครับทางประทางที่2รถเข้าเทียบนะครับระมัดระวังด้วยครับ เข้าสองเทียบนะครับเดี๋ยวระมัดระวังครับ โปรดทราบครับที่นี่สถานีรังสิตครับจอดเทียบชานชลาทางที่2ครับรถธรรมดาเที่ยวรอบขบวน208รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครสวรรค์ปลายทางกรุงเทพครับลงสถานีรังสิตก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องครบถ้วนครับเดินทางเข้ากรุงเทพครับมีตั๋วโดยสารฟรีแล้ว ซึ่งจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ